กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนอันไกลแสนไกล มีเจ้าหญิงผมยาวสีทองนามว่า ราพันเซล แม่มดคามิลล่าขังราพันเซลไว้ในหอคอยสูงทรงแคบ นางไม่เคยปล่อยให้ราพันเซลออกไปไหนตามลำพังเลย วันหนึ่งแม่มดคามิลล่ามายืนที่ด้านล่างของหอคอย พร้อมกับชามเลี้ยงปลาที่มีปลาอยู่ตัวหนึ่ง
ราพันเซล ปล่อยผมสีทองของหนูลงมาหน่อยข้ามาแล้ว
ราพันเซลโยนผมลงมาด้านล่างเพื่อที่แม่มดจะได้ใช้ปีนขึ้นหอคอย แต่เพราะว่าเธอถือชามเลี้ยงปลาไว้ในมือหนึ่ง การปีนครั้งนี้จึงเป็นไปอย่างยากลำบาก
ราพันเซล รับไว้
ราพันเซลรับปลามาจากมือของแม่มดทันที
อ๋อ ปลาน่ารักจังเลย
เจ้าปลาน้อยน่ารักมากจริงๆ แต่มันดูท่าทางขี้ขลาดและกระวนกระวาย
ราพันเซล ฟังนะ อย่าให้ปลาตัวนี้โดนแสงแดดเป็นอันขาด ไม่ได้เลยนะ เอ๊ะ ทำไมล่ะ ไม่งั้นข้าจะสาปเจ้าให้เข็ดเลยคอยดู แต่แต่ว่าปลาตัวหนึ่งจะไปทำอะไรได้ เพราะว่ามันเป็นปลามีพิษยังไงเล่า มันสามารถพ่นพิษใส่เจ้าและใส่ข้าด้วย อย่าไปอยู่ใกล้มัน
แม่มดคามิลล่าไถลลื่นบนผมของราพันเซลลงไปอย่างที่พื้นและกลับเข้าป่าไป ราพันเซลรู้สึกสงสัยอยากรู้เกี่ยวกับปลาตัวนี้มาก ปลาน้อยผู้น่าสงสาร ท่าทางเราทั้งคู่จะถูกขังอยู่ที่นี่แล้วล่ะ
ก็นี่ข้าเองราพันเซล นี่ข้าเองเจ้าชายรอบอะ
ฮะ เจ้าชายร็อบจึงอธิบายให้ราพันเซลฟังว่าคามิลล่าจับเขาได้ตอนที่เขาแอบปีนขึ้นหอคอย และเมื่อเขาบอกแม่มดว่าตนจะมาช่วยราพันเซลออกไป นางก็สาปให้เขากลายเป็นปลา โอ้ ข้าไม่อยากเชื่อเลย
แสงแดดสามารถคลายคาถานี้ได้ พาข้าไปที่หน้าต่างนะ
ราพันเซลนำถ้วยปลาไปวางไว้ข้างหน้าต่าง เมื่อแสงแดดจ้าส่องมากระทบที่ตัวปลา ทันใดนั้นก็มีแสงเปล่งประกาย และคาถาก็คลายตัวลงในที่สุด
อ่าราพันเซลเจ้าช่วยชีวิตข้าไว้เลย
แต่ทันใดนั้นเอง ราพันเซลก็เห็นว่าแม่มดใจร้ายคามิลล่ากำลังกลับมายังหอคอย โอ้ไม่นะ คามิลล่ากำลังกลับมา
เราจะทำยังไงกันดีราพันเซล พวกเราติดอยู่ที่นี่แล้ว
ฮึม ข้าคิดออกแล้วล่ะ
ราพันเซล ปล่อยผมสีทองของหนูลงมาหน่อยข้ามาแล้ว
ราพันเซลปล่อยผมสีทองลงมาตามปกติ คามิลล่าเริ่มปีนไต่ผมขึ้นไป
ราพันเซล เจ้าแน่ใจแน่นะ
เราไม่มีตัวเลือกอื่นแล้ว ข้าจะพาเราออกไปจากที่นี่ ในขณะที่นางแม่มดปีนขึ้นมา ราพันเซลก็เริ่มเหวี่ยงผมไปข้างหน้าและข้างหลัง
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ราพันเซล
จากนั้นเธอก็รวบผมขึ้น
โอ้ไม่นะ ราพันเซลหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ ฮะ
และโยนคามิลล่ากลับเข้าไปในป่าลึก
ไม่
แม่มดใจร้ายตกลงไปบนต้นไม้ที่อยู่ห่างไกลออกไปจากหอคอย
เฮ้ย จะออกไปยังไงล่ะทีนี้
เอาล่ะ ไปกันเถอะ เจ้าชายร็อบและราพันเซลรีบลงไปโดยจับเรือนผมสีทองที่แข็งแรง เจ้าชายร็อบผิวปากเสียงดังและแล้ว ม้าสีขาวของเขาก็วิ่งเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว คู่รักผู้กล้าหาญทั้งสองหลบหนีการกักขังออกมาได้สำเร็จ และใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขในปราสาทของเจ้าชาย
Addis Ababa.